ฉีดสิว ลดสิว ดีท็อกซ์เกือบล้านเหมือนกันนะ
อืม
ก่อนใช้ผ่านอะไรมาบ้างคะ
ก็คือตั้งแต่สมัยประถมเลย เราก็เริ่มใช้แป้ง แล้วหลังจากนั้นมาขึ้นมหาลัยเราก็เริ่มว่าอยากให้หน้าดูสวยขึ้นดูดีขึ้น
เออ
ก็เลยใช้เครื่องสำอางตลอด ตอนนี้เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเราไม่มีสารสเตียรอยด์ซึ่งเราไม่รู้
อ๋อ
อืม
ตอนนั้น
เราไม่รู้
คือใช้สามวันแล้วหน้าเราใส แล้วหลังจากนั้นเราเลิกใช้เราอยากเปลี่ยนที่ก็มีสิวเห่อะมากขึ้น
อืม
แล้วก็แผลเป็นก็เยอะขึ้น
อืม
สวัสดีค่ะน้องวอน้ำค่ะ
สวัสดีครับ โค้ชหนึ่งครับ
ซี อี โอ Rose Gold Brand ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นสิวที่แบบว่าสเตียรอยด์พวกติดสารเอ่ยพวกแบบใช้ครีมออนไลน์ แล้วปรากฏว่าเป็นสิวขึ้นมา
อืม
หรือปรากฏว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะครับ วันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เป็นทางออกให้กับทุกคน เพราะนี่คือรายการหน้าผีระบาดเมือง
หน้าผีระบาดเมือ ง เป็นรายการที่เราสองคนนะคะ จะพาทุกคนไปดู
ครับ
ลูกค้าของ Rose Gold นะคะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
ซึ่งก็คือ Secret Forest Cream นะคะ แล้วก็ Secret Forest Cleansing Gel เราจะพาไปดูลูกค้าของเราที่ใช้แล้วดีขึ้น
อ่า
และหายขาดนะคะ จากสิ่งที่เขาเป็น
ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันมีเยอะแยะแหละว่าแบรนด์ออนไลน์มีเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวก็ผลิตภัณฑ์นู้นว่าดี
อืม
เดี๋ยวผลิตภัณฑ์นี้ก็ว่าหาย
รีวิวก็เกลื่อนเน็ตไปหมด
หลายๆคนที่แบบอยากลองสินค้าของแบรนด์ Rose Gold ก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ เขาเหล่านั้นชอบถามว่ารีวิวที่ส่งมาให้เนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งเราก็โอเคได้
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปฟังจากปากคนที่ใช้ Rose Gold แล้วดีขึ้นจริงๆดีกว่า
ใช่ไม่ต้องเชื่อเราสองคน
ใช่ ผมจะมักให้ความรู้เสมอว่าแบรนด์ Rose Gold เนี่ยเราไม่ใช่ครีมรักษา แต่เราคือครีมที่มีไว้เพื่อการบำรุงรากผิว
เพราะว่าเนื้อครีมเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีที่เรียกได้ว่าในประเทศไทยไม่มี
อืม ซึ่งเป็นสารสกัดที่พรีเมียมและราคาแพงที่เรารวมมาจากทั่วโลกนะครับ
ซึ่งสารสกัดเด่นๆ คือก็จะมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสด้วย
อ่า ใช่ครับผม และเราผลิตที่ประเทศเกาหลี วันนี้นะครับ Rose Gold เนี่ยจะทำให้คุณดีขึ้นจากการ step ที่หนึ่งคือดีท็อกของเสียใต้ชั้นผิวหนังแท้ คือชั้น dermis ด้วยเนื้อครีมที่เป็นโมเลกุลน้ำแตกที่ดีที่สุดของโลกใบนี้ มันจะลงลึกไปถึงชั้นผิว dermis เลยหรือหนังแท้เลย ซึ่ง step ที่สองนะครับก็คือ step ของการบำรุงรากผิว เป็นการใช้สารสกัด ซึ่งเป็นสารสกัดที่พรีเมียมและราคาแพงที่เรารวมมาจากทั่วโลกนะครับ ไปบำรุงชั้นรากให้แข็งแรง
อืม
แข็งแรงจากรากขึ้นมายันปลายจบ step ที่สามครับคือการที่จะช่วยเคลือบผิว
แสงจาก ยูวีที่ทำร้ายผิวเรานะคะ
ครับ อ่า
ที่ทำให้เกิดฝ้ากระทุกอย่างเลยนะคะ
อ่า
เขาก็จะเคลือบให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น
ใช่ แล้ว step สุดท้ายคือการลดโอกาสการเกิดสิ่งนั้นซ้ำ เกิดปัญหาเดิมๆซ้ำ แล้วหลังจากนั้นผิวสุขภาพดีมันจะตามมา เหมือนผมวันนี้ ผมจะทิ้ง before ผมนะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์ before ที่ผมจะทิ้งเอาไว้นะครับ เกิดขึ้นนะฮะเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด ก็คือแค่ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่านะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับพี่ภูสิทธิ์โคกเทียนปัญหาเดียวกับผม
อืม อืม
ปัญหาสิวสเตียรอยด์ปัญหาสิวของคนที่ไปใช้ครีมในท้องตลาดและออนไลน์
อืม
แล้วหน้าพังแล้วกู้ไม่กลับ วันนี้ไปฟังเขาจริงๆเถอะครับว่าเขาดีขึ้นจากโรสโกจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปฟังเขา
อืม
ผมจะทิ้ง before ของเขาต่อจาก before ผมเลยนะฮะ
ใช่นะคะ เตรียมพบเลยนะคะ เตรียมฟังคือตั้งใจฟังดีๆเลยนะคะทำไมเขาถึงประทับใจและทำไมเขาถึงหลงรักโรสโกได้ขนาดนี้จากวันแรกที่หมดความเชื่อว่าตัวเองจะกลับมาดีขึ้น
อ่า อ่า แล้วไปดูตัวจริงว่าตอนนี้เขาสุดยอดขนาดไหนที่ผิวเขาดีขึ้น และไม่กลับมาเป็นซ้ำอีกเลย ไปดูกันครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงแล้ว
ใช่ใกล้แล้วนิดเดียว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ลูกค้าคนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณภูสิทธิ์โคกเทียน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะถึงแล้ว แล้วเราก็จะโทรไปหาเขาในฐานะของ
ไลน์ แมน
ไลน์ แมนมามาค่ะ
นะครับ โทรไปหาว่าตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับใช่คุณภูสิทธิ์โคกเทียนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เอ่อพอดีผมเป็น ไลน์แมนนะครับกำลังรับของจากบริษัทโรสโกครับกำลังจะไปส่งให้อ่าคุณภูสิทธิ์อยู่ตรงไหนนะครับหมู่บ้านร่มทิพย์ถนนเอ่อซอยหทัยรัตน์โอเคเดี๋ยวผมไปถึงแล้วผมโทรหานะครับ
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เกือบแล้ว
เมื่อกี้ก็เขาเรียกว่าตีเนียนมาก เมื่อกี้พี่หนึ่งตีเนียนว่าทางแบรนด์กำชับว่าอยากให้ถ่ายรูปด้วยส่งไปนะคะ
ใช่ใช่
ก็คือเขาก็คงต้องสงสัยเนาะ คือมี ไลน์แมนที่ไหนมานั่งแบบเก็บถ่ายรูปให้ลูกค้า
เขาไม่สงสัยหรอกจริงๆเขาไม่รู้หรอก
เหรอ โอเค โอเค ไป
สวัสดีครับ
พี่ภูสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โหผิวหน้าดีมาก
เป็นไงคะความรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีมากประทับใจมากเลยไม่ตอนที่โทรมาครั้งแรกลุ้น
ผิวหน้าบ้าง
ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกค้าที่ใช้หลายกระปุกมาก คือตกใจมากๆกับรีวิวนะคะ ที่ลูกค้าส่งมาก่อนใช้นะคะ ก่อนอื่นเลยถามความรู้สึกลูกค้าก่อนเลย ก่อนใช้ผ่านอะไรมาบ้างคะ ก่อนมาเจอโรสโก
ก็คือตั้งแต่สมัยประถมเลยเราก็เริ่มใช้แป้งนะคะแล้วหลังจากนั้นมาขึ้นมหาลัยเราก็เริ่มว่าอยากให้หน้าดูสวยขึ้นดูดีขึ้นก็เลยใช้เครื่องสำอางตลอดตอนนี้เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยแล้วมัน
อืม เออ
อ๋อ
มีสารสเตียรอยด์ซึ่งเราไม่รู้ตอนนั้น
อืม เราไม่รู้
คือใช้สามวันแล้วหน้าเราใส
อื
โอ
แต่หลังจาก
้
ม
นั้นเราเลิกใช้เราอยากเปลี่ยนที่ก็มีสิวเห่อะมากขึ้นแล้วก็แผลเป็นก็เยอะขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาเรียนรู้กับโรสโก
อืม เรียนรู้กับโรสโกกับเจ้าของแบรนด์
ครับ
จาก
หน้าผี
ใช่จาก Facebook
<laughs>
อ่า
จากเพจ Facebook เพราะเราเล่น Facebook อยู่ก็ได้ลองวัดตัดสินใจว่าสักครั้งหนึ่งนะเราเคยใช้พอตัดสินใจครั้งปุ๊บสิวขึ้นครับ
ครับ อ่าลองดู
อ่
ผลตอบรับมา
อืม
า
สิวขึ้นแล้วหน้า
ดีท็อกซ์รัวๆ
ก็เลยว่าตัดสินใจซึ่งสามเดือนใช้โรสโกอย่างเดียว
สามเดือนจนตอนนี้นั้น
เป็นอย่างนี้
โอ้ยดีใจมากๆเลยอ่ะ
ดีขึ้นมาก
ก็ หลังจากได้รู้แล้วว่าก่อนใช้แบบผ่านหลายอย่างมากๆ แล้วพอเริ่มใช้โรสโกก็ถูกดีท็อกซ์ออกมาเยอะมาก เพราะข้างในคือเราแบบผ่านอะไรมาเยอะมาก
เห็นว่าเห็นว่าตอนแรก สมัยก่อนตอนแรกเคยไปเข้าคลินิกดัง ๆ มาด้วย
อ่าเห็นเห็นที่บอกเหมือนกัน
ไปไปไปแบบทำอะไรมาบ้างกับคลินิก
ก็ หนึ่ง ก็คือรักษาสิวก่อน
ฉีดสิว
ฉีดสิว ลดสิว Detox
อืม
บนใบหน้า แล้วก็ เราก็ฉีดฟิลเลอร์นิดหน่อย ตอนนั้นทำให้หน้ามันเรียวลงแต่หลัง
อืม
อืม
จากนั้นเนี่ยเราทำได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เราก็ต้องไปคลินิกต่อเหมือนเดิม
อืม
ก็สูญเงินไปเยอะด้าน
อืม ใช้เงินไปเยอะ
อืม
ใช่ ก็เกือบ เกือบล้านเหมือนกันนะ
พอสะสมกัน
ที่ใช้ไปเพราะเราสะสมกัน
เป็น
คือนี่คือหัวอกเดียวกันมากเลยนะเนี่ย
พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน
แล้วพอหลังจากได้ใช้โรสโกแล้วรู้สึกยังไง
จะบอกว่า ไม่อยากให้เขาไปไหนเลย Rose Gold
โอ๊ ย
ต้องติดบ้าน
ก็เอ่อดีใจมากนะคะไม่รู้จะพูดคำว่าดีใจอีกกี่พันครั้งเนาะเรามาวันเนี้ยเรามาแจกทองอ่าวันนี้มาแจกทองด้วย
แล้วก็แจก gift set Rose Gold ด้วยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็มีความสุขมากที่มาเจอพี่อั่งเปา แล้วก็คนต่อไปจะเป็นใครที่เราจะไปเจอไปสัมภาษณ์ไป
โอ้ไปก่อน อ่า
รู้นะครับ before เป็นอย่างนั้น after เป็นยังไงเป็นแบบนี้ไงฮะใสกิ๊งนะฮะ ดูดี
อ่า
อีกสักประมาณ สี่ เดือน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เชื่อเลยว่าวันนั้น่ก็คงแบบเนียนเหมือนตูดเด็ก
ใช เฮ้ยแต่นะแต่นะเออ
<laughs>
เออวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกับความสนุกได้ที่ครั้งหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย
หนักหน่วง
เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับเป็นยังไงครับทุกคนครับ ได้เห็นสภาพ after
อืม
ของพี่ภูสิทธิ์โคกเทียนเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงฮะ
อืม
จาก before ที่อยู่ใต้คอมเมนต์ after ที่ไปเห็นของจริง สุดยอดมาก ๆ คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นอารมณ์เดียวกับผมตอนที่ผมเริ่มหน้าใส พอเราทนใช้ทนใช้แล้วมันดีขึ้นจริง ๆ แล้วทุกวันนี้ก็ดูหน้าผมดิ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ Rose Gold Secret Forest Cream ตัวนี้แล้วครับ แล้วก็ Rose Gold Secret Forest Cleansing Gel ตัวนี้นะครับ มีให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งนะฮะเรียบร้อยแล้ว
เป็นเจ้าของแต่ยากหน่อย
ใช่ ใช่
เพราะของมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ก็หมดโซเอาเร็วมากนะ
ใช่
คะ
Secret Forest ตัวนี้เท่าไหร่ครับน้องวาวครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
และ Secret Forest Cleansing Gel ตัวนี้นะครับ ก็เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบคอมเมนต์สนใจ แล้วถามเลยว่าพี่มีของไหมอ่า
อืม
แฮชแท็กมีของไหม แล้วพบกับหน้าผีระบาดนั้นระบาดเมืองตอนต่อไปครับ
ว่าจะเป็นใครนะคะ
เย้
บ๊ายบาย
อย่าลืมซื้อนะ